สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะโอ้คิมหรือว่า Cream The QueenZ นะคะ ก็วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะคะ Minecraft Pocket Edition นะคะ ใน หนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์ นะคะ อันนี้ก็อยู่ใน part ที่สองของเรานั่นเองนี่ค่ะ part นี้เราก็รอดพ้นจาก กลางคืนแล้ว นะคะ ตึบตึบตึบ ตึบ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  ค่อยๆนั่น อ่ะหมดแล้วเหรอ เหลือห้าอัน กระดึบก่อน กลัวตก จึบ น่าจะพอมั้ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อ่ะพอค่ะ ต้นไม้ตอนนี้ ตัวอย่างตอนนี้เราจะไปขุดทรายมานะทรายแล้วก็ ไปตัดเอ่อ ไปตัดหญ้ามาด้วย เจ็บเลยอะ กลัว หาแร่เลยหาแร่ยังไม่ได้เลยเนี่ย ตัดต้นไม้ เอื้อเจ็บ ไปตัดต้นไม้ก่อนดีหูนะ หมูหวัดดี ฆ่าฆ่าหมู ฆ่าหมู ฆ่าหมู เคตัดต้นไม้ ไม่ต้นไม้มันไม่เหมือนกัน ฝนตกอีกโอ้ my god โอ้ไม่ถึงไม่เป็นไรค่ะ อืม เอาไปปลูกสักต้นสองต้น นี่เราเจอเนี่ย อึบ ทรายทรายอยู่ไหนหมดแล้วอ่ะ ใช่ไม่ทันเด ทำจ้าแพ้ หมูเราขอฆ่านะ อุ้ยอ้าว เอือเอือ เอือเอือ อือเออเออหมูหมูหมูอย่าหนีเราอย่าหนีเรา โอเค เราพยายามจะไม่ดูนะฮะ แม่น้ำแม่น้ำแม่น้ำอยู่ไหน หาแม่น้ำก่อน โอ้ เจ็บอะ มันทรายอยู่ไหนอะไม่มีทรายเหรอ นี่ไง นี่ทรายอยู่ตรงนี้ เฮ้ย นี่มันแร่หรือเปล่า ใช่เลย นี่มันเหล็ก ใช่ไหมอะ ไอรอนอินกอตอะ ขุดทรายไปนะคะ เอาให้คุ้มอะค่ะ เอาให้คุ้ม เท่าไหร่แล้ว ยี่สิบหก น่าจะได้ละมั้ง ขึ้นไปเลย รำคาญฝนมากอ่ะ สวัสดี เจ้า หมูเจ้าวัวเจ้าแกะเจ้าควาย เป็นไรเนี่ยเรา อ๋อ บ้านเราอยู่โน่นค่ะ เดินไกลนิดนึงอาหารหมดแล้ว โอ้โห เราต้องระวังนะเนี่ย เฮ้ย เก็บทางแล้ว เอ้ย เก็บทางเลย เก็บถ่านแล้วทำถ่านหล่น เออ ใช่ ไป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  ตอนนี้ได้ไอรอนมาอันเดียวคืออะไร คือเราต้องเดินไป <coughs> อืม ถึงแล้วหรือเปล่า ถึงแล้ว อ่า ต้นไม้ก็ยังไม่โตนะ นับวันแล้ว ต้นไม้ก็ยังไม่โต เราจะกะกะเอานะ ชุดชุดสิบหก สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อากาศตรงนี้ไปเลย นอนไปเลยเรากลัว ไม่ใช่เหรอคะ กลัวแค่ อุ้ย สร้างเตาเผาก่อน เดี๋ยว วางวาง สร้างเตาเผา เตาเผาอยู่ใส่นี่ นี่คือเตาเผาอันเนี้ย อันนี้ไง เอาเนื้อเนื้อ เนื้อมากิน เนื้อหมู เนื้อหมู เนื้อหมูกินทุกวัน เนื้อปลา เนื้อปลา เนื้อปลาอร่อยติดมัน กินเข้าไป มีประโยชน์ เฮ้ย เฮ้ย ตกใจ ตกใจหมดเลย นี่แค่ อ่า เผา เราจะสร้างเฟอร์เนสอีก อันหนึ่ง เผา เอ่อ ทราย ให้เป็นกระจก โอเค ประมาณนี้ โห ได้แล้ว สุกน สุกัน สุกัน อะไรนะ เขาเรียกอะไรหมูเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน <coughs> โห อิ่มเอิม บอกเลย รอ รอ รอนะคะ เราสร้างปู เอ้ย เราสร้างปูอะไร เราสร้างพื้นก่อนดีไหม พื้น เอ่อ พื้น พื้นเนาะ พื้น พื้น อ่า พื้นขอเป็น อันนี้ก็ได้เนี่ย ตึบ ตึบ ตึบไป สี่ห้าวันแล้วบ้านกูยังไม่เสร็จเลย อ้าวหมดแล้ว ไปเติมบ้านก่อน อ้าวโตแล้วนี่วะ ดีมากจะได้ตัด เอื้อ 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 ไปปลูกข้างหลังดีกว่า ข้างหลังน่าจะดีกว่าเนาะ ทำเลดีกว่าด้วย นี่นี่ปวก ปวก ปวก เออ เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย โอ้ย ตรงนี้เต็มเลยบ้า เอาตรงนี้ก็ได้นี่ แต่เราต้องปลูกทดแทนนะ พูดคำโคตรดีปลูกทดแทน ขึ้นไม่ได้ เออ เจริญพรแล้วโยม สวัสดีเจ้าไก่น้อย อยู่ไหนแล้ว อ้าย <coughs> แอะ อาจจะพูดแบบไม่ตลกเหมือนคนอื่นเขานะคะ ก็จะพยายามแล้วกัน อาจจะพูดพากย์เสียงเลยก็ได้ อืม พูดพากย์เสียง เราจะหัดพูดพากย์เสียงกัน ตอนนี้นะครับ เราก็เดินไปที่บ้านของเรา ไม่ใช่แล้ว อันนี้มันอะไรแบกิว ขณะนี้ <laughs> อันนี้มันแบกิว นะคะ <coughs> อันนี้มันแบกิว ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ผิดอัน ปรับเข้าไป นี่ ปั๊บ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 อะปั๊บปั๊บอือหือ อือหือ ว้าว ว้าวนะฮะว้าว โอเค เสร็จยังนะนะ เท่านี้ก่อน เท่านี้ก่อน อ่ากุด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  กุด โอเค อุ้ยสวัสดี เจ้าวัว โอ้ผมไปแล้วครับผมไม่ยุ่งแล้ว ผมไปดีกว่าเออไม่รอดหรอกไม่รอดหรอกไม่รอดหรอกไอ้วัว วัวบอกกูไม่น่ามาเลย <laughs> วัวบอกกูจะมาทักทายเฉยๆ เสือกฆ่าซะงั้น อะไรแบบนี้ไหม นี่มันก็เตี้ยดูเตี้ยเกินไปเนาะ บ้านมัน เลาะอันนี้ออกไหม เลาะออกดีกว่า โอ้ my god แตก มันแตก สร้างใหม่สร้างใหม่ไม่เป็นไร เอื้อเอาเอื้อเอากระโดดไม่ได้ เอื้อ โอ้โหมาแจ้งเตือนอะไรแบบนี้ มันไม่ดีนะ เหมือนว่าจะคำอีกแล้ว อ่ะมาอีกแล้วอ่ะวัว ไม่ละไปดีกว่า <laughs> นึกว่าจะแน่นะวัวนะ หืมถอนหายใจด้วย เดี๋ยวเจอดีเดี๋ยวเจอดี โอเคค่ะ สวัสดี เหลือโอเค เราจะเพิ่มเสาสักนิดหนึ่งนะคะ ก็เพิ่มสักนิดหนึ่งแล้วกัน นี่เอ่มตึบ ตึบ อ่ะไม่ได้อีก ตึบปากเข้าไป ตึบปากเข้าไปปากเข้าไป <laughs> โอเค แป๊บเดียวแป๊บเดียวค่ำเนาะ โอ้ยขึ้นไม่ได้ โอ้ย อย่าทำให้มัน กลางคืนได้ไหมเนี่ย เพิ่มมาบล็อกหนึ่งเลยเนี่ย สวัสดีนะพี่บัว เออผิด โอเค อุ้ยเจ็บเลยค่ะ ปืบเข้าไป ปูบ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  วันนี้จะมาสร้างบ้านให้เสร็จ เนี่ยตั้งแต่เล่นเนี่ยยังไม่เจอเลยเนี่ยมาเอ่อ Minecraft หรอ ยังไม่เจอพงผีซอมบงซอมบี้ยังไม่เจอเลยนะเนี่ย อยากเจอมากเลยเนี่ย เออไม่มาให้เห็นเลย มีปากเก่งด้วยนะ หล่อจริงๆเลย เอ้ย <coughs> โอเค โอเค รู้สึก รู้สึกเหมือนว่า อ่า จะเสร็จแล้วมั้ง หรือเปล่าวะ โอเค หามันจะคำอีกแล้ว ชอบเบ้าทุกทีเลยอ่ะ เป็นไรมากป้า แล้วก็น่าจะอันนี้ เรา น่าจะใช้อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวนอน นอน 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 เร็ว เร็ว นอน ควิกควิกเลย ทำทุกไหน ยังไม่ไหนที ยังไม่มืด ยังไม่มืด อุ๊ย มึงจะวางว่าวไปไหนเนี่ย อุ๊ย ยังไม่ เอ้ย ไหนแล้วมันมืดแล้ว มันตกดินแล้ว นอนได้แล้วใช่ไหม โอเค นอนละนอนนอน โอ้โหเหนื่อยมาก เช้าแล้ว ดีไซน์แบบ สวยมาก บ้านหลังนี้ เดี๋ยวไปตัด ไม้เอ่อ ตรงนี้ดีกว่า ตรงไหนวะ ข้างล่างเนี่ยเลย นี่ไงข้างล่างตรงนี้ อู้ เจ็บมาก สวัสดี ขวานอยู่ไหนนะนี่ไง โอเค <coughs> โอเค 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 ยัง ร้องเพลงอะไรของเราเนี่ย โอเคค่ะ ฮู้ อีกสักต้น อีกสักต้น อีกสักต้นนะคะ อีกสักต้นเนอะ เอื้อ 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 มาแล้ว เก็บ โอเค ขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า โอ้โห ผ่านได้ด้วย What the fuck man? Oh no!
ดูแปลกเนาะ อืม โอเค เอ่อ กระจกเสร็จแล้วจะวางเป็นแบบนี้ แล้วก็ โอเค ประมาณนี้ ตึบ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  ตึบตึบ ตึบ สิบหกได้อีกไหม ได้อีก มันเครียดแค้นเลยอะ อัดมากี่นาทีเนี่ยยี่สิบสี่นาทีอะถือว่ายาวอยู่กันเลยทีเดียวนะฮะ สาม สี่ ห้า หก เหลืออีกสองอัน ค้างหรือเปล่า ไม่ค้างนี่ ได้แล้ว อุ๊ย ผิด เฮ้ย จะเอาอันนี้มาใส่แล้วเนี่ย สี่ ห้า หก เสร็จแล้ว ก็เราก็จะทำอันนี้ สามสิบหกอัน สามสิบหก ดิน โอเค จะเสร็จแล้ว บ้านจะเสร็จแล้ว ควีนเดอะแฟต ควีนเดอะแฟต แฮะ โอ้เสร็จแล้ว นี่คือบ้านของเรา ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว โอเค พอ part ที่สองสำหรับวันนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ไปเนี่ย จบ